มีแต่ตัวสามล้าน
ฮะ
สามล้านโลดมีแต่ตัวสามล้าน
ฮะ
สามล้านโลด
วิ่งตัวละสามล้านพี่น้อง
ค่อยสิรวยไว้
วิ่งตัวละสามล้าน
ค่อยสิรวยไว้
เอา
หกกับสี่มาแน่นอน
มาแน่นอน
หกกับ
ฮะ
ฮะ
หกกับสี่มีแน่นอน
ฮะ
ฮะ
หกกับสี่มีแน่นอน
เลขวิ่งอ่ะ
แมน
หกกับสี่มีแน่นอน
แมน
โอ้เรียกเป็นเลขวิ่งบ่
วิ่งอย่างเดียวบน
งวดนี้มันใจ
มั่นใจบนเนี่ย
บน
มาหกมาหก
บนหก
หกอีกคือเก่า
ล่าง
หลังสี่
อ่ะ
ให้วิ่งตัวละเท่าไหร่
มีแต่ตัวสามล้าน
ฮะ
สามล้านโลด
วิ่งตัวละสาม
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับพ่อไสวครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ
อ๋อ
เป็นยังไง
เป็นไง
<laughs> ถามคำเดียวกันแต่ว่า
ทุบไปหำแล้วก็ทุบไปเลยเขาได้หาเลยนะ
เอ้ยเขามาทุบหำดิ
ทุบหำแล้วเขาทุนเนี่ยแต่ว่ากับว่าได้มันก็โดนนะเนาะมันก็ออกได้นะสองเที่ยนี้มันออกไรข่อยเนี่ย
ทำแตกว่างวะเนี่ย แปดเพชรเซนน่ะ
เออนั่นก็ออกคือกันนี่มึงซ้ำมันนะ
พอเลขออกพอเลขออกป๊อปเขาโทรมาเลย เอฟ ซี อ่ะ
เออทุบ
ฝากไปทุบหำไม่ใช่ไหวไข่แน่
ป้าไปทุบหำไม่ใช่ไหวเนี่ยเขาว่า
เออ
แต่กันข่อยให้เมื่อก็เมื่อเรียกออกเขาว่าให้มาถึงที่ดอกแต่ว่าตัวไปดับแตกเนาะ
เออ
เลยบ่ได้เลยบ่ได้บอกแล้ววันนี้ที่บอก
หืม
ฮะ
วันนี้มือนั่นน่ะมือเลขออก
โอ้มันจะได้เห็นกันบ่ล่ะ
มือเลขออกไปถ้วยบอกเลยมันเนาะ
ฮะ
ถ้วยบอก ถ้วยบอกบอกในโทรศัพท์ไปดอก
เออ
ว่า
ได้คือกันนะ
ไหนคือกัน
ว่าแต่มันออกไปยังนัว ของเขาเนี่ยมาที่ตัวดิ
ดับอีกว่ามันนี่
มาดับผมดอก
ว่าอัน
<laughs> บ่ดับหัวดอก
อัน อันของเขาอย่าเพิ่งบอกถึงบอกถึงของเจ้าของก่อน
เออ
เอาอย่าของนี่ละเอาอย่าของเฮ็ดไว้แล้ว
เออ เห็นไหมเราเตี๋ย
ถ้าสิออกบ่ออกบ่ฮู้แต่ว่าได้ตัวเก่าได้ที่กระบอกตัวเก่าแต่ว่าบ่ได้ลงเด้บ่หันที่หกอ่ะเอาเข้าไปใส่ที่กระบอกเนาะมันก็บ่ถือแล้ว
อืม
เอา
เอาหกใส่เอาเก้าใส่อ่ะ
เอาเก้า เอาเก้า
มันเลยเป็นเก้าสี่สี่เก้า
เออ
เมื่อเป็นหกหกสี่
เอาเก้าหกกับเก้าสี่เนาะว่าหันแม่นบ่
เนี่ย
ก็ก็ ก็ ปิดเป้านั่นตัวเด่นนี่แหละตัวบัก เอาไปจับคู่นี่ประกบคู่นี่แหละว่าจะได้หน่อยตัวเนาะ บ่คือว่าสิออกสี่หกเนาะ
อ่า
เฮ็ดได้สี่กับหกแต่ว่าเอาเก่าไปใส่ บ่บ่ บ่มันเก้ตัวได้เว้าอีหลีคันว่านั่นก็บอกหลายคนอยู่ไปวัดเมื่อน่ะ ไปข่าวได้ตัวใดมานะ แต่ที่กับหกคู่ตัว เล่นหกเด้อสนุกบนอย่างเดียว เอาตัวใดใส่ก็เก้าหก <laughs> เอาซั่นนี่แล้วว่า
<laughs>
ข่อยก็ว่ามาเก้าหกข่อยมาเก้าหนึ่งเพิ่นว่านี่ว่าแยกไปซั่นนี่บ่ใช่เก่าอ่ะ
อืม
ไม่เก่าเด้อ ว่าสิบ่ถึง เราก็ เราจะเอาอีกแล้วงวดแต่บอกเราถือรายงวดแล้วแต่ว่าเราบ่นั่น
ครับ ไปตามสูตรเนาะเฮ็ดไปน้ำสูตรเนาะให้ความฝันมันบ่
แม่
อันนี้ไปน้ำสูตรเขาความฝันกันไปอีกอย่างหนึ่ง
สูตรมันก็แม่นแน่บ่แม่นแน่
อ่ะมาเลขหลักเลขวิ่ง
แต่ว่า ว่าอยากได้ตัวเดียวนี่ละสี่กับหกตัวเก่าวะ
เลขหลัก หลักเอาวิ่งตัวไหน
สี่กับหกตัวเก่า
สี่กับหกเขียนเลยไม่ต้องซ่า
สี่กับหกตัวเก่าเด้อก็สิมาบ่มา
อืม
เลขหลัก
เท่านั้นล่ะสี่กับหกเท่านั้น
หลักดิ
หลักกับวิ่งอันเดียวกันละของเรา
เดี๋ยวกันนะ สี่หกสี่หกสี่สี่
เอาทั้งสอง
อ๋อทั้งสองสี่
อืมสี่กับ
ตัวไหนเนี่ยก็สี่กับหก
สี่กับหก ห้าหกห้าแปดเจ็ด หกห้าแปดเจ็ด หกตัวนี้มันสิมาอีกว่า
สี่กับหก
เอาผมให้ตัวเดียวกันละ
ฮะ
แปดเจ็ดหกตัวเดียวเลย
สามตัว
สี่กับหก
แม่
สามตัวยังก็
แปดเจ็ดหก
สามตัวแปดเจ็ดหก
แม่
หางเดียว
มันจะเป็นตั้งแต่
แปดเจ็ดหก
ตัวเดียวเท่านั้นละ
ตัวเดียว ให้เพื่อนมาตัดเอาเอง
แม่
แปดเจ็ดหกหางเดียวเม็ดเดียวเท่านั้น
เดือนที่หกแล้วเนาะ
ฮะ
ครับเด่นไปที่หก
เดือนที่หกมันจะเข้าอีกบ่
เป็นที่หก
เด่นที่หก
มันมาสั่นเลย
ใส่ก็
มันมาสั่นเลย
มันมาที่มันมาที่เขาสิแล้วผู้ใดมาเกิดได้ค่อยเอาเนาะ
เดือนล่างก็
เรียกล่างเด้
ไอ้สี่ สี่คือกันตัวเดียวนี่ละ
ล่าง
สี่
ล่างวิ่งสี่
ล่าง
วิ่งสี่ละ
ล่างวิ่งสี่
สี่เป็นสี่ละมัน
ล่างวิ่งสี่
มีสี่เนาะ สี่กับหกก็ต้องมาตัวใดตัวหนึ่งกันเนาะต้องมาแน่นอน
ตรงมาแน่นอน
แม่
วิ่งสี่ตัวเดียว
วิ่ง
แม่วิ่ง
สี่ตัวเดียวล่าง
สี่ล่าง
นะ
เออ
จับคู่มีจุดชุดมีกี่หาง
เออเออ
ล่าง
มีมีสี่หนึ่งเนาะ
อ่าสี่หนึ่ง
มีจักตัวมีจักหาง มีตามองถึง
สี่หนึ่ง
มีมีมีจากหาง
เดี๋ยว สี่หนึ่งสี่แปด สี่หนึ่งสี่แปดเอาเอาเอา โอ้บ่ได้จดไว้เนาะ
จักหางประมาณ
สี่หนึ่งสี่แปดเอาสองหางเท่านั้นเอา
หืม สองหาง
มันมันมันจำบ่ได้เดี๋ยวค่อยว่ากันไหม
สี่หนึ่งกับสี่แปด
เออมันมันบ่ได้ลงบันทึกไว้เนาะ เป็นที่สี่ละสี่หนึ่งกับสี่แปดแต่มีหนึ่งกับมีสี่หนึ่ง
วิ่งสี่
หนึ่งสี่เท่านั้น
ตัวละสามล้าน
โอ้ยตื่นหนักขึ้นกันเลยเนี่ย
เออ
ตื่นตัวเดียว
วิ่งตัวละสามล้านเนาะ
เออเดี๋ยวจะสี่วิ่ง สี่หนึ่งกับสี่แปดเด้อ
สี่หนึ่งกับสี่แปด
นี่ละสี่แปดนี่นะเด็กน้อยบอกเมื่อคืนนี่
เอาละ
วิ่งตัวละสามล้านเนาะว่า
เราจะมักทั้งสองตัวละ มักทั้งสองตัว
ทั้งสองตัวทั้งหกทั้งสี่
เอาแต่วัน
แต่ว่าเอาบน
สี่นี่เน้นเน้นล่างบ่
บน บนเอาหกสามเลยเด้อ
ฮะ
นะ
หกสามตัวนึงลืมลืม
อ๋อสองตัวบนน่ะ
บนหกสาม
แม่น
บ่ยากเขียนเพิ่มก็ได้มีเนื้อที่
สี่หกสามเนาะ
อืม
เหลืออยู่เพราะว่าตัวเล็กหน่อยๆ
หกสามตัวหนึ่ง เจ็ดกับหกสามเท่านั้นนะ เจ็ดหกกับหกสามเท่านั้นเท่านี้พอ
โอเคสามตัวนั่นก็ตัดเอานั้นวะ
เดี๋ยวได้เจ้าแล้ว บอกแค่นี้
บ่ตัดให้เพิ่นหรอกให้เพิ่นตัดเอา
วงกลมเน้น
เดี๋ยวสิวงกลมสีแดงๆก่อน วิ่งสี่ โอ้วงบ่กลมบ่ได้วะ เอา
หกกับสี่มาแน่นอนละ
หกกับสี่มาแน่นอน
มาแน่นอนมันคือประมาณละหกกับสี่มาแน่นอนไปเอาเก้าได้บักข้าเนี่ย
เนาะมาค่าไหน
เอาใส่เลย
บักห้าไว้นี่นะ
เอาไหม
บักห้าไว้ไปเอาเก้า
เออ
เอาเร็วเร็วถือว่า
ได้
เออ
เนี่ย
เรียบร้อยแล้วเว้ย
เอาตามนี้แล้วอ๋อ
เอาบหลายตัวโซ่รถ
บ่หลายตัวดอกมีแค่นี้
โซ รถบ่หลายตัว
เออ
เด้ใส่ใส่แค่นี้
แถวนี้บ่หลายตัว
นี่
ไม่ได้ตัวเก่า
เอา
สี่กับหกเด้อพี่น้องเอ้ย
บนนี่ เลขหลักก็คือสี่กับหก
แมน
ถ้าบ่เอาตามที่พ่อไสวจับให้ก็เอาไปใส่ตัวใดก็ได้แม่นบ่
แมน
ถ้ามีตัวอื่น
แมนแมน
แต่ว่าพ่อไสวจับให้นี่มีเอ่อสี่กับหกนี่สามตัวนี่มีแปดเจ็ดหก หกสามเน้นไปที่หกบน
แมน
ส่วนล่างนี่ วิ่งสี่ตัวเดียว
แมน
จับคู่สองหางแค่นั้นสี่หนึ่งกับสี่แปด
แมน
เอาไปกลับเอาพี่น้องพิ
เดี๋ยวถ้าสิมัก
พิจารณาวิเคราะห์เอาเนาะ
แต่แม่แน่นอนเนาะที่กับหกน่ะ
มาแน่นอน
สี่กับหกมาแน่นอน
แมน
ชัวร์
ทุบหำอีกบ่
ชัวร์ นะ
ทุบหำบ่ ถ้าบ่มา
โอ้ยมันถูกบ่ได้หรอก
ไม่ต้องทุบหรอกปาดเลยทีนี้
<laughs> ปาดทิมเลยดิ
มันต้องถูกหรอกมันมันเรียกดับบ่ให้เรียกดับ
เออ
อ๋อเลขดับบ่ให้
แม่นในใจของ
โอ้ร้อยร้อยห้าสิบเท่าไรงวดมันหัวแต่
ร้อยห้าสิบหก
รู้สองเสียเด้
เออหลุดสองเทีย
รู้สองเสียสามได้แต่หนึ่งอ่ะ
หลุดสองเทียเศร้าเลย
พอพอแล้ว
โอ้ยบ่พอดอก
หัวมันมันก็ มันก็ ในใจอยู่แต่ว่าบ่อยากเว้าเนาะ
เอฟ ซี ลางคนเบิ่งก็สิว่าตามเลขดับหน่อย เอา
ดับหาดิ
ก็บ่เป็นหยัง
แม่น มันดับหาลัง
ดับหาล่างนั่น
แต่ว่าแต่ว่าบ่ได้ทุบหำแต่ว่าบ่ให้ฟังซื่อ
บ่ให้ด้วยหอม บ่ให้วางซื่อดับห้าล่าง
โอเค
ๆแม่น
อ่ะ
มาพอละ บอกซื้อๆจ้ะมาเลย
บอกซื่อๆ
เอาซ้ำนี้เว้าซื่อๆบ่ท้าทุบหำแล้ว
เนาะ เออ
บ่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 มั่นใจย่านย่านพลาด
บักย่านแล้ว งวดนี้งวดนี้ดับหาแต่ว่าบ่ทาทุบหำเพราะว่าเขาทุบไปเบิดแล้ว
บ่
เขาเขาเขาทุบเพิ่นเหรอ
พูดเบิดแล้ว ให้เพิ่นได้เสียโอกาสเพิ่นนะเพิ่นจะ
<laughs> เออเสียโอกาสเพิ่นเนาะ
มันเสียโอกาสเพิ่นให้เพิ่นพิจารณาเอา
โอเค
แต่ว่าเลขเด่นนี่สี่กับ หกหกกับสี่มาแน่นอน
สี่กับหกหกกับสี่มาแท้แน่นอน
หกกับสี่มาแน่นอน
มาแน่นอน
ชัวร์ป้าบ
จักจักเปอร์เซ็นต์
โอ้ยมันล้านๆหมดแล้วเนาะ
เป็นล้าน
โอ้เป็นล้านล้านเปอร์เซ็นต์
เออมันสิเปลี่ยนบ่ซั่นดิ
ๆเอา หกกับสี่
เอา
มันได้ตัวเก่าเด้บ่ได้หกกับสี่กันแต่ว่าได้สี่กับหก
อ๋อมันได้ตัวเก่า
ครับ
สี่กับหกนี่
หกกับสี่มาเป็นล้านๆแล้วว่า
อ่ะ
แต่ว่าบ่เอา
เอาพิจารณาเด้อครับพี่น้อง
เจ้าของไปเอาเก่าใส่เนาะ
ครับ
ซื้อเก่าหกตัวเดียวพันหนึ่งไหม
อ่ะ
โอ
อ่ะโอเค้
ครับผม
บ่ต้องเอาเงา
ทำนี่ละ
จะมีแล้วเนาะตัวเลข
โอเคครับ
แต่ว่าจังไดนึงเขาว่ากันไหมมันมือเลขออกเด้อ
ตามนี้
ครับครับผม
เลยด้วยบอกจังนึง
โอเคครับขอบคุณครับ
อัน ครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
แต่ว่ามีโอกาสเด้อเลขออกเด้อ
อย่าลืม กดติดตาม ช่องบ่าวอีสานทิดแก่น